หน้าตานะคะนะหน้าตานะคะนี่ อันนี้ของคุณสวามี จ๋าแล้วก็มาดูวิธีทำ กุนช่ายสูตรของเอื้อยเนาะจ้ะมาดูกันนะคะ นี่จ้านี่ก็คือกระเทียมที่ เอื้อยไปเก็บมานะจ๊ะนี่ ล้างสีน้ำนี้แล้วจ้ะ ก็คงจะพอแล้วล่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาหั่นนะคะ หั่นแล้วก็ เรียกว่าจะผสมไปกับหมูสับสักนิดลองดูเนาะ จะทำกุ้ยช่ายจ้ะ กุ้ยช่ายแผ่น ญี่ปุ่นเอ้ยแผ่นญี่ปุ่นแผ่นเวียดนาม โอ้ขนาดสีน้ำแล้วยังมี ไอ้นี่อยู่เลยเศษไม้เศษอะไรนะเดี๋ยวต้องเอาอีกน้ำนะ ไปเดี๋ยวเวลาหั่นเสร็จแล้วอะไรแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวไปเอาแผ่นมาให้ดูก่อนจ้ะ นี่ก็เป็นในใบกระเทียมที่ เอื้อยล้างแล้วนะเอ้ยเอื้อยหั่นแล้วนะคะเห็นเมื่อกี้ที่ล้างไปแล้วนะคะแล้วเอามาหั่น แล้วก็ล้างมันอีกหน่อยนึงแล้วก็ จะเอาทิ้งไว้ให้มัน สะเด็ดน้ำสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมาขยำปนกับเกลือ กับน้ำตาลแล้วก็น้ำมันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะล้างก่อน จ้ะเดี๋ยวมาดูตอนขยำนะคะ จ้าก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะจ๊ะ รอคุณชายเอาของมาให้ ไม่มาสักที อันนี้เป็นเกลือนะจ๊ะนี่เกลือจ้ะ เอ้ยก็กะเอาเนาะว่าเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ ใส่หมดแล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลสัก2 ช้อนนะจ๊ะ ความอร่อยเนาะนี่ แล้วก็เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาช่วยให้ ใบกุ้ยช่าย ใบสดแล้วก็ ฟู เวลาทอดมันก็จะฟูจะ อะไรดีนะใส่นิดเดียวเบกกิ้งโซดาไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอจ้ะ แล้วก็จะขยำนะคะก็จะมาขยำให้มันเข้ากัน ขยำให้เข้ากันเนาะ จะลองทำใส่ไอ้นี่สักน้อยหนึ่งไม่มาสักทีไอ้คุณชาย จะรอไหมเนี่ยไอ้ หมูสับเนี่ยจะลองใส่หมูสับทำใส่หมูสับดูโอ้ยลืมให้ดูแผ่น นี่คือเป็นแผ่นนะคะนี่ แผ่นเหมือนกับแผ่น ปอเปี๊ยะแต่ว่ามันเป็นใสมันเป็นข้าวใสเลยเดี๋ยวจะ เปิดให้ดูอีกทีนะคะ ขยำให้เขาขยำสักนิดนึงให้ความเผ็ดของ กระเทียมออกนะจ๊ะ เดี๋ยวดอกออกก็จะไปเก็บมากินเรื่อยๆแหละจะมาผัด ปลาหมึกผัดตับ ไม่ไกลค่ะอยู่ใกล้ๆสบาย ได้พอกินอ่ะ แต่เวลาดอกออกก็จะทันไหม <laughs> สองคนกับน้องไก่ จะทันน้องไก่ไหม น้องไก่วางปุ๊บก็ไปวางปุ๊บก็ไปแล้วเขา แล้วเสร็จแล้วเราก็ไป ขยำขยำมันสักนิดแล้วเสร็จแล้วก็ไปให้วางให้มันเสร็จโอ้ยลืมใส่น้ำมันจ้ะ ใส่น้ำมันด้วยโอ้ยเลย ใส่ซะเยอะเลยพวกลงไปจ้ะ พวกลงไปเลยนะคะเนี่ยนี่หมดเลย ว่าจะใส่น้อยเดียว นี่จ้ะ น้ำมันมันก็จะช่วยให้แบบ ไอ้นี่ เข้าตัวไอ้เข้ากันดีเร็ว นะคะ ขยำจนให้เห็นไหมมันก็จะยุบลงไปแล้วจ้ะ แล้วก็จะทิ้งให้สะเด็ดน้ำสักนิดนึงนะจ๊ะ เมื่อก่อนคราวที่แล้วทำแล้วหั่นมันหั่นละเอียดเกิน มันบดี หั่นอย่างนี้แหละดีละ หั่นหยาบๆหน่อย จะได้กินแบบรู้รสหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เริ่มเลย เริ่มลงแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะมาใส่ในกระชอนนี้นะจ๊ะนี่ บีบสักหน่อยหนึ่งให้น้ำมันออก มันจะได้ไม่อมน้ำเยอะ เวลาห่อเวลาทอด เห็นไหมน้ำออกเยอะเลยจ้ะ จ้ะแล้วนี่ก็คือแผ่นนะจ๊ะ นี่จะแผ่น เราจะแช่น้ำไว้ แช่น้ำแล้วก็มาห่อ เดี๋ยวเอ้ยจะแช่น้ำไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่จ้าเอ้ยก็เอาแผ่นไปแช่น้ำไว้นะ เดี๋ยวก็ห่อได้แล้วจ้ะคงไม่รอแล้วจ้ะ ไม่รอเพราะคุณละไอหมูสับนะจ๊ะเดี๋ยวมาห่อกันเลยจ้า เมื่อกี้ลืมเปิดนะคะห่อเสร็จแล้วถึงนึกได้ลืมจ้ะเอ้ยจะห่อเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ห่อตามใจคนกิน คนทำ โอ้โหตามใจคนทำนะคะ ห่อเสร็จแล้วแล้วก็วางไว้นี่ ใส่ลงไปแช่ใหม่นะคะไม่ต้องทำแป้งเลยจ้ะ ง่ายมากเลย คิดไว้แล้วตั้งนานแล้วจะทำแบบนี้จ้ะ เดี๋ยววางนี้ มีโหลไม่เลยแล้วนะคะหมูสับ ว่าจะทำใส่หมูสับด้วยจะได้เป็น สูตรของเราเองอะไรเงี้ย ทีนี้ไม่รอแล้วจ้ะ ใส่นี่ นี่จ้ะ โอ้ไม่สวยนะจ๊ะ แต่จริงใจนะคะ โอ้ไม่สวยแต่จริงใจ จริงโจ้ แผ่นนี้เนี่ยเขามาแช่น้ำแล้วมันก็กินได้เลย จริงจ้ะ ทีนี้เอ้ยจะเอาไปทอดเนาะ คิดตั้งนานเราจะทำไม่ได้ทำสักที เราจะยุ่งอะไรไม่รู้ ช้อนบาง มันจะเป็นเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อซะมากกว่านะมั้ง เป็นคนไม่พิถีพิถัน ไม่พิถีพิถันพิธีรีตองนะคะ เดี๋ยวจะลองห่อสวยๆดู ครั้งแรกนะที่ห่อใบนี่ เอ้ยที่ห่อแป้งอันนี้ จะสวยเลย ห่อเหมือนแป้งปอเปี๊ยะเลยนี่ ก็ไม่สวยเลยจ้ะ ก็โอเคอยู่จ้ะนี่ แล้วก็จะไปทอดนะคะ เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วทอดให้ดูนะคะ ไปทำว่า จะลองกินอย่างนี้ดูก่อนนะจ๊ะ
ฮัลโหล
ห่อยากสักหน่อย เดี๋ยวมีเวลาเยอะๆเดี๋ยวจะมาห่อให้ดูสวยๆนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปทอดแล้วนะจ๊ะ ทอดแล้วเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู จะ ทำไว้ให้หลานนะคะวันนี้ ให้พี่สาวกับหลาน นี่จ้ะ ทอดเอาแค่นี้ก่อน จ้ะเดี๋ยวทอดเสร็จมาดูกันอีกทีนะจ๊ะลงกระทะไปเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้านี่ ก็โอเคนะคะนี่ห่อไม่สวยนะจ๊ะเดี๋ยวคราวต่อไปเอื้อจะห่อให้สวยๆกันนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ ครัวจะเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะคะไม้มันเป็นลา ช่างไม่ว่างสักทีจ้ะนี่จ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตานะคะน่ะหน้าตานะคะนี่ อันนี้ของคุณสวามีเสร็จแล้วค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่
ที่
ติด
ติด
ตาม
ตาม
รับ
รับ
ชม
ชม
คลิป
คลิป
ภรรยา
ภรรยา
ผม
ผม
ภรรยาเดบิว wife.